สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pick A Card กับ Sunshine Fortune นะคะ EP นี้คุณขอมา คอมเมนต์ขอมานะคะ EP นี้เขาขอให้ทำเรื่อง แฟนจะขอแต่งงานไหม <laughs> เมื่อไหร่แฟนจะขอแต่งงานนะคะ เบนก็เลยปรับเปลี่ยนคำถามให้สักเล็กน้อยเอาเป็นว่าระบุให้เลยดีกว่านะคะ ว่าแล้วก็เบนจะขอขยายคำถามให้กว้างขึ้นเพื่อให้หลายๆคนได้ร่วมสนุกด้วยใครอยากจะมาเล่นสนุกสนุกก็ได้ ใครไม่มีแฟนก็มาเล่นก็ได้นะคะ เป็นการมันก็คือเล่นเกมนั่นแหละค่ะนะคะทีนี้คำถามที่เบนปรับขึ้นมาใหม่ก็คือหัวข้อใน EP นี้คือ ในปีนี้คุณจะมีโอกาสได้แต่งงานไหมนะคะ ในปีนี้คืออาจจะเป็นปีเนี้ยหรือปีไหนก็ได้ที่คุณย้อนกลับเข้ามาเล่นเนี่ย ถ้าคุณมาเปิดเจอ ก็ในปีนั้นนั่นแหละค่ะ ในปีที่คุณเปิดมาเจอนั่นแหละค่ะ โอเคใช่ป่ะ <laughs> นะภายในปีนี้คุณจะมีโอกาสได้แต่งงานหรือไม่นะคะ ก็มี3กองเช่นเคยค่ะ กองวันนี้เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นน้องปูนะคะ น้องปูกัน มีสีน้ำเงินกองที่1ค่ะ สีชมพูกองที่2 สีเหลืองกองที่3นะคะมี3กองค่ะ 1 2 3 นะคะ ก็เลือกกันเลยนะคะ ถ้าเลือกได้แล้ว เบนจะขอเปิดเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวทวนคำถามให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าภายในปีนี้คุณจะมีโอกาสได้แต่งงานหรือไม่นะคะ ถ้าใครเลือกไม่ทันก็กดหยุดไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเปิดดูตามหลังนะ เรามาเริ่มเปิดกองที่1กันเลยนะคะ แป๊บหนึ่งขอขยับหน่อย ด้วยความที่มันไม่มีพื้นที่ที่จะให้ตั้งมุมกล้องให้ดีกว่านี้เนาะ เบนก็เลยจะต้องใช้วิธีแบบว่าเอียงๆเอาอย่างเงี้ยแหละนะ เป็นอะไรที่ง่ายๆ แต่มันก็มองเห็นถูกปะ กองที่1ค่ะ เรามาดูกันนะ สีมันอาจจะแบบมันใสๆเนาะ อาจตอนกลางวันมันจะเป็นอย่างเงี้ยคุณ เนี่ยค่ะ ปูสีน้ำเงินนะคะ กองที่1 ปีนี้คุณจะมีโอกาสได้แต่งงานแต่งการกับเขาไหมนะคะ ใช้ได้นะนี่ มีโอกาสนะจริงๆมีการเจรจากันด้วยนะเป็นเจรจากันเป็นกลุ่มแบบนี้เป็นการเจรจาผลประโยชน์อาจจะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบ เจรจาสินสอดทองมั่นนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาขึ้น เรื่อยๆไปในทิศทางที่ดีแต่แล้วมันก็ค่อนข้างจะเร็ว สักหน่อยแบบนี้นะคะมันก็ไม่ถึงกับปุ๊บปั๊บหรอกค่ะแต่ว่ามันก็เร็วกว่า อาจจะมา มันเป็นข่าวสารหรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน พัฒนาขึ้นค่อนข้างเร็วอะไรแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็คุณก็อาจจะเจอกันไม่นาน มันก็ไม่ถึงกับสายฟ้าแลบอะแต่ก็ เจอกันปีนึง หรือ6เดือน8เดือนก็แต่งเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยอารมณ์แบบเนี้ยนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาค่อนข้างเร็วมีการ เริ่มพูดคุยเจรจา กันแล้วอะไรกันบ้างแล้วนะคะอาจจะเป็นแบบผู้ใหญ่เจรจาหรือว่านู่นนี่นั่นทีนี้เนี่ย <laughs> มันมีปัญหาอยู่นิดนึงนะคะตรงที่ว่าพอเอาเข้าจริงๆเนี่ย ไอ้ก่อนที่ไอ้ตอนที่เจอกันไอ้ตอนที่คบกันเนี่ย คุณก็อยากมีหรอกนะคุณก็อยากแต่งหรอก แต่งงานแต่งการเนี่ยคุณก็อยากเนาะแต่พอเอาเข้าจริงๆพอมันเริ่มเนี่ย มีการเจรจามีการตกลงนู่นนี่นั่นกันแล้วเนี่ยทำไมคะทำไมคุณถึง กังวลคุณถึงเก็บตัวซ่อนตัวแบบนี้คุณยังคงหวงความเป็นโสดมาหวงอะไรกันวินาทีสุดท้ายคะคุณ จะช้าไปแล้วไหมเขาเจรจากันหมดแล้วนะคะ มีความวิตกกังวลนู่นนี่นั่นอะไรของคุณแบบเนี้ยนะคะเบนเลยมองว่า ถามว่าแล้วตกลงอ่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยจะมีโอกาสได้แต่งงานหรือเปล่าเบนก็จะถามคุณกลับว่า คุณพร้อมแล้วหรือยังล่ะ แบบเนี้ยนะคะคุณพร้อมแล้วหรือยังคุณออกมาจากซอกหินได้หรือยังคะแบบเนี้ยคุณออกมาจากความกังวลของคุณได้แล้วหรือยังล่ะ นะคือถ้าคุณออกมาได้เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอกค่ะมันก็แต่งได้อยู่แล้วนะคะ เนี่ย มันมีการเจรจาความสัมพันธ์ก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆแบบเนี้ยนะคะ มีโอกาส สำหรับกองนี้เบนใช้คำว่ามีโอกาสได้แต่ง นะคะ มันขึ้นอยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะ นะสำหรับกองที่1เนี่ยไพ่คำแนะนำค่ะ Romantic Feeling ต้องแปลไหม มันก็บอกตรงตัวอยู่แล้วเนาะ ความรู้สึกที่แบบว่ามันโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย คุณคงจะแบบ กังวลมากจนเกินไป แบบเนี้ยนะคะ กังวลจนเกรงไปหมดเลยนะ หดตัวเหลือนิดเดียวนะคะ แบบเนี้ย ก็คือ ถ้าคุณอยาก เบนถึงบอกว่าไพ่กองเนี้ย ถามว่าถ้าคุณพร้อมที่จะแต่งอ่ะ คุณก็แต่งได้ แต่ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้นะคะ อาจจะสลับกัน แต่เอาเข้าจริงๆ คุณพอถึงเวลาที่มันแบบโอ้ยลงตัวมันได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย คุณกลับกลัวแบบเนี้ยค่ะ ก็ไพ่คำแนะนำก็ romantic feeling ค่ะ นึกถึงอะไรหวานๆเข้าไว้นะคะ กินของหวานเยอะๆหน่อยก็ได้ช่วงนั้นนะ มันจะได้ไม่แบบ <laughs> ของหวานมันจะสร้างความสุขให้คุณใช่ไหม <laughs> นะ ก็ทำตัวให้แบบว่าเป็นความรู้สึกที่ดีๆ อะไรอย่างเงี้ย คิดแต่เรื่องดีๆ ทำนองเนี้ยค่ะคุณนะคะ มันจะได้ราบรื่นนะคะ ถ้าไปคิดแต่เรื่องแย่ๆ คุณก็จะคงไม่ได้แต่งอย่างนั้นแหละ คุณก็จะมีอาการห่วงเนื้อห่วงตัวในวินาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับกองที่1ผ่านไป กองที่2ค่ะ ปูสีชมพูนะคะ ปูสีชมพู เรามาดูกันซิ ทำไมทำเสียงอย่างนี้ ถามว่าคุณจะมีโอกาสได้แต่งงานไหมในปีนี้ คนที่เลือกกองที่2เนี่ย คุณอยู่ห่างกันหรือเปล่า คุณมีระยะทางหรือเปล่าคะ คือต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างอยู่คนละที่หรือบางครั้งบางทีอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ซึ่งอยู่ไกลกัน จะต้องมี มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องมีการเดินทางนะคะ ทีนี้เนี่ย มันก็เลยเหมือน ไพ่ชุดเนี้ย ไพ่ชุดกองที่2เนี่ย มันไม่มีความหวานอยู่ในนี้เลย คุณดูสิ มันไม่มีเลย มันมีแต่ The Chariot คือผู้อารมณ์ที่พุ่งพล่าน อารมณ์ที่เอาแต่ใจมีทิฐิ ทำนองนี้ค่ะ แล้วมันมีระยะทางอย่างที่เป็นบอกนะคะ มันไม่เติมเต็มอ่ะ เนี่ยเห็นไหม มัน8ถ้วยมันโหว่ไปถ้วย มันโหว่ไป เนี่ยมันมีช่องว่างอยู่แบบนี้ค่ะด้วยความที่ไกลกันหรือว่าด้วยความที่ความคิดไม่เหมือนกันความคิดอันสุดโต่งของพวกคุณอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแบบทิฏฐิมีแต่อารมณ์ใส่กันสภาวะอารมณ์ไม่รู้เก็บกดอะไรมานะคะแล้วก็จะชอบอาจจะมีการแบบนิ่งเงียบใส่กันแบบนี้ บางท่านก็อาจจะถึงกับบล็อกบางท่านก็อาจจะไม่บล็อกแต่ว่านิ่งไม่บล็อกก็เหมือนบล็อกอะไรแบบนี้นะคะ ไลน์ไปอ่านแล้วก็ไม่ตอบอะไรอย่างนี้นะคะหรือไม่มันก็ไม่อ่านเลยหนักๆเข้าก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะคะหนักๆหนักๆเข้าก็ ปิดสายปิดอุปกรณ์การสื่อสารทั้งหมดแล้วก็หายเข้ากลีบเมฆไปเลยก็มี ระยะหนึ่งอะไรแบบนี้ ออกไปจากตรงนี้ระยะหนึ่งเลยก็มีไม่คุณก็เขาไม่เขาก็คุณนะคะอาจจะเป็นคนที่มีลักษณะแบบนี้ ดันทุรัง นะ มีปากเสียง หรืออะไรแบบนี้นะคะหรือ เขาเรียกว่าอารมณ์ร้อนใส่กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างหันหลังต่างคนก็ต่างเงียบตึงแบบเนี้ยสถานการณ์ตึงเครียดใส่กัน มาคุอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะสำหรับไพ่กองเนี้ยถามว่า มันจะแย่อย่างนี้ไปตลอดเลยไหมแบบเนี้ย เบนแปลให้ก่อนว่าคงไม่ได้แต่งหรอกปีนี้เพราะว่าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่เลย นะคะ ด้วยระยะทางด้วยการไม่เติมเต็มด้วยอะไรหลายๆอย่างสภาพอารมณ์แบบเนี้ยแน่นอนค่ะมันไม่มีความพร้อมที่จะแต่งงานหรอก แต่งไปก็ตีกันตายนะคะแต่งไปก็ เรียกว่า อย่าว่าแต่หม้อข้าวดำเลย นะ ร้อนหรือยังก็ยังไม่รู้นะคะ หม้อข้าวตั้งเนี่ยร้อนแล้วหรือยังก็ยังไม่รู้อย่าไปพูดถึงว่ามันจะไหม้จะดำเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ได้แต่ง นะสำหรับ ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าคุณไปพิจารณาตัวเองว่าคุณเป็นอย่างนี้ใช่หรือไม่นะคะคนที่เลือกกองที่2อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันไม่หวานไม่มีเลยความหวานเขาไพ่คำแนะนำเขาถึงบอกว่าฮันนีมูน ไพ่ค่ะไพ่ฮันนีมูนขึ้นมาขนาดนี้แล้วทำไมแม่หมอถึงไม่แปลว่าได้แต่งงานก็อย่างที่บอกคุณดูสภาพอารมณ์คุณสิคุณดูสภาพไพ่3ใบนี้สิแล้วมันจะแต่งได้ยังไง แต่งไปอย่างที่บอกอะตั้งหม้อข้าวอะ ยังไม่ทันร้อนเลยก็เลิกกันแล้วนะคะ ไม่ต้องรอให้มันไหม้หรอกมันใช้เวลานานเกินไปอันนั้นน่ะ ของคุณน่ะ เรียกว่า <laughs> ตั้งแต่ซื้อหม้อแล้วอะ ตั้งแต่ซื้อหม้อและหม้อรั่วตั้งแต่ซื้อแล้วอะนะอย่าไปรอไหม้เลยนะคะ ฮันนีมูน คำแนะนำค่ะ หวานบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่ได้ให้หวานจนแบบจนโอเวอร์จนแบบว่า ปั้นหน้าเข้าใส่กันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นนะคะที่จะได้แต่งงานคือแบบการแต่งงานมันเป็นจุดเริ่มต้นมันไม่ใช่จุดจบนะคะคุณจุดจบมันหลังจากนั้นนะคะว่าคุณจะจบสวยหรือจบไม่สวยมันแล้วแต่คุณอันนั้นมันแล้วแต่การกระทำของคุณสองคนนะคะในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันเป็นแค่คำแนะนำว่า ไปเติมความหวานกันบ้างเดินทางไปหากันบ้างพากันไปพักผ่อนบ้างเปลี่ยนบรรยากาศบ้างผ่อนคลายความตึงเครียดแบบนี้บ้าง นะคะบรรยากาศอันมาคุ ไม่มีความหวานเลยนะคะ เหนื่อยเนาะเหนื่อยกับความสัมพันธ์ไหมแบบเนี้ย ถ้าจะเป็นอย่างนี้ไม่รู้จะอยู่ทำไมนะคะ ตรงไปปะ พูดตรงไปใช่ไหม แทงใจแบบว่าเสียบ แป๊บแป๊บแป๊บเลยอะ มันก็ต้องพูดแบบอะไรตรงๆอย่างเงี้ยแหละค่ะคุณนะคะมันจะได้ตื่นไงคุณจะได้แบบรู้สึกตัวแล้วก็ รีบกลับมาปรับปรุง ตัวให้มันทันก่อนที่มันจะสายเกินไปนะคะ เรามาดูกันค่ะกองที่3สีเหลือง ปูสีเหลืองไม่รู้เห็นเปล่าน่าจะเห็นแหละ ปูสีเหลืองค่ะ กองที่3ปีนี้คุณจะได้แต่งงานไหม ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ เช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดียวกันเช่นเดียวกับกันเช่นเดียวกับอันไหนล่ะ กองไหนล่ะ เช่นเดียวกันคือ คงไม่ได้แต่งหรอกคุณ นะคะเพราะอะไร เนี่ย มาขนาดนี้ ไม่ได้แต่งหรอก จะบอกให้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเบนมองว่า ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณคงเจอสถานการณ์ของการให้และรับ ไม่เท่ากัน ถึงแม้จะเป็นไพ่เหรียญเบนบอกเสมอว่ามันอาจจะแปลได้เป็นอย่างอื่นเหมือนกันการให้ใจการให้ สิทธิการให้ความเคารพซึ่งกันและกันเห็นอกเห็นใจกันคุณให้และรับไม่เท่ากันคุณอาจจะเป็นแต่ผู้ให้หรือคุณเองอาจจะเป็นแต่ผู้รับก็ได้มันอาจจะสลับกันเพราะมันเป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ ก็ไปปรับกันเอาเองว่าใครให้ใครรับใครรับใครให้แบบนี้นะคะ แน่นอนว่ามันไม่เท่ากัน นะคุณเลย จบมัน นะ คุณคิดที่จะจบมัน และคุณกำลังพอใจกับการอยู่แบบนี้ ถึงแม้มันจะขาดอะไรไปสักหนึ่ง เหลือแค่9 แต่คุณก็พอใจและมั่นหน้าที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่จะจบแล้วก็ไปจากมันแล้วก็ไปอยู่คนเดียว เช่นนี้ นะคะ และตอนนี้คุณก็ยังคงพอใจที่จะ เดี่ยวเดี่ยวฉายเดี่ยว เป็นเจ๊ เป็นป๋า เป็นอะไรแบบนี้ เดี่ยวๆของคุณไปสบายอกสบายใจนะคะ กินคนเดียว อยู่คนเดียว ใช้เงินคนเดียว ช้อปปิ้งคนเดียว ไม่ต้องเผื่อแผ่ใคร กินเต็มปาก กินปากมัน คือแบบ ไม่ต้องอะไรกับใครทั้งสิ้น แบบนี้นะคะ ไม่ต้องมาคอยแบบห่วงหาว่า จะได้หรือไม่ได้ เขาจะได้กินไหม เราได้กิน เขาไม่ได้กิน เขาได้เราไม่ได้ เราได้เขาจะได้ไหม อะไรแบบนี้ ไม่ต้องมาห่วงหา เพราะว่าคุณ ตัดแล้วซึ่งทางโลก <laughs> ก็ไม่ถึงกับขนาดตัดแล้วซึ่งทางโลก คุณยังไม่ได้ออกบวชกันนะ แต่ว่า เอาเป็นว่า คุณยังคง ตัดแล้วคุณก็ยังคงพอใจ หรือบางทีคุณอาจจะมีสต็อก เยอะแยะ อะไรแบบนี้นะคะ ที่เก็บเอาไว้ คือแบบ ตัดออกไปสักหนึ่งถ้วย มันก็ยังมีอีกตั้ง9ถ้วยแบบเนี้ย นะคะ ช่าง เป็นคนที่แบบดูดีมีตัวเลือกเนาะ ก็ดีค่ะ มันเป็นการที่ทำให้คุณ เขาเรียกว่า ทำให้คุณอยู่แบบโสดๆได้อย่างมีความสุขนะคะ การโสดของคุณ การมีความสุขของคุณ มันก็ต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วย มันก็ต้องไม่ไปหลอกลวงเขา ไม่ไปหลอกลวงใครให้มาอยู่ในสต็อก 9 ถ้วยนี้ของคุณ แบบนี้นะคะ คุณก็จงพอใจณสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ในตอนนั้นๆ ในปัจจุบันณขณะนั้นนะคะ ซึ่งเบนก็มองว่าคุณก็ยังคงพอใจอยู่ณตอนนี้ที่จะอยู่แบบนี้ อะไรแบบนี้นะคะ คุณ ขี้เกียจไปแบบว่า วุ่นวายใส่ใจห่วงใยใคร เนาะ ตอนนี้คุณกำลังรักตัวเองนะคะ ก็ดีค่ะ รักตัวเอง เขาบอกว่าไพ่คำแนะนำคือ express your love ก็คือการแสดงออกซึ่งความรัก ไม่จำเป็นว่าจะต้องแสดงออกซึ่งความรักกับคนรัก หรือกับคนในครอบครัวเสมอไปกับใครก็ได้ค่ะ ใครก็ได้รอบๆตัวคุณเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมชั้นเรียน เพื่อนในกลุ่ม ญาติสนิทมิตรสหายได้หมดค่ะนะคะ หรือว่าแค่กับพ่อค้าแม่ค้าที่คุณไปซื้อของเขาคุณก็ส่ง เขาเรียกว่า แผ่กระจายความรักของคุณไปให้เขาได้นะคะ เป็นแบบเมตตามหานิยมของคุณไปนะคะ มันทำให้คุณดูดี เนาะ มันทำให้คุณดูดีมีเสน่ห์แล้วคุณก็จะได้มีสต็อกเยอะๆแบบนี้นะคะ สต็อกไม่ในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป็น เรื่องชู้สาวเสมอไป อาจจะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มิตรภาพดีๆมีเสมอนะคะ ถ้าคุณรู้จักที่จะแสดงออกซึ่งความรักไปถึงคนอื่นๆนะคะ ก็จบไปแล้ว 3 กอง น่าจะเคลียร์นะ ว่า ก็ไม่อยากให้คุณไปซีเรียสหรอกค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีแฟนหรือไม่มีแฟน ถึงแม้คุณจะมีแฟนคุณก็ไม่ต้องกลัวหรอกว่าเฮ้ยฉัน30แล้วโอ้ยฉัน40แล้วนี่ฉันแบบ40ครึ่งแล้วจะ50แล้วอะไรแบบเนี้ยยังไม่ได้แต่งงานเลยแบบเนี้ยฉันจะต้องแห้งตายเป็นจิ้งจกบนไม้คาน ที่ฝาบ้านฉันใช่ไหมอะไรแบบนี้คือแบบไม่ต้องกลัวหรอกค่ะการอยู่คนเดียวมันไม่ได้ น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ ผีคงไม่หลอกคุณหรอกนะคะ ถ้าบ้านคุณยังคงมีพระ <laughs> นะคะ อยู่คนเดียวมันก็มีความสุข นะคะเพื่อนฝูงก็มี เราต้องหัดอยู่กับตัวเองให้เป็นก่อนที่จะไปอยู่กับคนอื่นอยู่กับตัวเองให้มีความสุข ก่อนแบบนี้ค่ะมีความสุขโดยที่ไม่เบียดเบียนใคร ไม่เห็นแก่ตัวแบบนี้นะคะหัด ส่งความรักแบบ ให้กับคนอื่นๆแสดงออกซึ่งความรักแสดงออกซึ่งมิตรภาพให้กับคนอื่นๆด้วยแบบนี้ มันเป็นการอยู่คนเดียวที่แสนจะมีความสุข นะคะ บางทีการที่คุณแต่งงานคุณ เขาเรียกว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าแบบนี้นะคะที่ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาชอบพูดแบบนี้นะคะการแต่งงานมันไม่ได้เหมือนในละครน้ำเน่าเสมอไปนะคุณ นะที่แบบพระเอกนางเอกเขาแต่งงานไปแล้วก็ happy ending จบบริบูรณ์อะไรประมาณอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ค่ะ นะไอ้หลังจากนั้นน่ะ มากมาย นะคะ จนกว่าคุณจะ แยกจากกันไม่จากเป็นก็จากตายแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าตอนนี้ ยังมีโอกาสกอบโกยความสุขได้คุณก็กอบมันซะนะก่อนที่คุณจะไปเจอของจริงหลังแต่งงานนะคะ โอเควันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกๆการติดตามแล้วก็ ยินดีต้อนรับสำหรับ ผู้ที่เข้ามากดติดตามกันใหม่ๆหวังว่าจะทำความเคยชิน <laughs> หวังว่าจะเคยพยายามเคยชินกับ สไตล์การ อ่านไพ่แบบนี้การพูดแบบนี้ การพูดที่ผ่านการประมวลผลจากระบบสมองก่อนที่จะส่งออกมายัง ริมฝีปากแบบนี้นะคะ ก็อาจจะช้านิดนึงไม่ทันใจใครบ้าง อาจจะสร้างความอึดอัดเล็กน้อย แต่แบบว่าขอให้คุณดูเถอะนะคะ อะไรที่เป็นประโยชน์คุณก็เก็บเอาไปใช้นะคะ ดู ถึงแม้มันจะเป็นเกม ถ้าเราดูให้มันมีสาระ เช่นเดียวกับละครน้ำเน่านะคะ เราดูให้มันเป็นสาระ มันก็เป็นสาระ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจับสาระของมันได้หรือไม่นะคะ แล้วแต่ความสามารถของพวกคุณ โอเค สำหรับวันนี้ อย่างที่บอกขอบคุณ อีกครั้งนะคะ หลายๆครั้งทุกๆคลิปต้องขอบคุณเป็นอย่างสูง ทุกๆกำลังใจกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันเสมอตั้งแต่ เริ่มทำ วิดีโอแรกมาจนบัดนี้นะคะ ก็ยังคงมีกำลังใจที่ดี มากๆ ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะ EP หน้าว่าจะมีหัวข้ออะไรมาให้คุณเล่นกันนะคะ วันนี้เบนไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ